ก็สถานการณ์น้ำท่วมตอนนี้เนี่ยคงเป็นเรื่องของน้ำฝนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอยู่ในภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานใต้นะก็มีจังหวัดอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ตรงนั้นนะที่ขณะนี้ที่กำลัง ดูใกล้ชิดก็คือที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ แต่เขาคิดว่ายังให้บริการได้ตามปกติ ทีนี้การเตรียมการก็คือสั่งให้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยได้เตรียมเวชภัณฑ์ นะแล้วก็เรื่องของการเตรียมอาคารสถานที่โดยเฉพาะจุดสำคัญที่ต้องระมัดระวังป้องกันไม่ให้น้ำท่วม เช่นโรงไฟฟ้า ไฟฟ้าสำรองต่างๆ แล้วก็ สำหรับเวชภัณฑ์ที่จะออกบริการประชาชนเนี่ยสาธารณสุขจังหวัดก็จะได้ ดูแลเรื่องนี้นะครับ โดยมีเวชภัณฑ์น้ำท่วมที่พร้อมที่จะ ให้บริการนะครับ รวมทั้งหน่วย ถ้าเกิดมีความจำเป็นที่จะต้องออกครับ
เลือดนะครับหัวใจและหลอดเลือดนะครับก็จะทำสองเรื่องนะครับ คณะทำงาน ดูได้ทั้งจังหวัดโดยมีหมอจิตเวชที่พิจิตรเท่านั้นนะครับ สาขาซ้อนนะครับ สาขาออร์โธปิดิกก็จะทำเรื่อง OA ก็จะทำเรื่องของ head injury นะครับให้สามารถเข้าถึง เรื่องของ DM hypertension นะครับก็จะทำเรื่องประเด็นในปี 57 ที่จังหวัดพิจิตรได้สรุปไปแล้วว่า แต่ในส่วนของ secondary prevention ก็จะทำยังไงให้
ลอยพงศรีคุณสุภรัตน์โรจน์วสินคุณเดช คุณพจนีจำปาบัวนะคะช่องเหลืองค่ะ
เชิญคุณคล่องค่ะทองเรื่องติดต่อช่องเบอร์32ค่ะ เชิญคุณบุญเรืองขุนสิงห์คุณ เคทีเลิศไพ